เจอไอ้บูญาตโอ้โห เราเจอแรงอะไรอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห ไอ้ปิมขออนุญาตดราม่าเลยครับคลิปวิดีโอนี้ฮะหลายๆคนน่าจะเห็นนะครับเร็วๆนี้นะครับผมทาง Garena Free Fire เนี่ยกำลังจะทำ X นะครับ collab กับ Demon Slayer นะครับหรือว่าดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละแล้วตอนนี้เขามีกิจกรรมออกมาไอ้ของแจกเนี่ยผมโอเคหมดแต่กิจกรรมแจกแพ็คเทนเกนและปักธง7 วันไอ้ปิมขออนุญาตดราม่าเลยครับคือผมจะเป็นคนก่อวอร์ดดราม่านี้ขึ้นมาเลย เข้าใจว่า7 วันมันก็จะหายไปแต่เข้าใจปะกูแย่งกันแทบเป็นแทบตายราคาเนี่ยหลายแสนมึงเอามาแจกแถม7 วันเด็กปักกันทั้งเกม ตอนเนี้ยผมเข้าใจความรู้สึกคนที่แบบเคยมี item rare ๆในเกมมากๆแล้วอยู่ๆเกมก็เอากลับมาขายอยู่ๆเกมก็เอากลับมาแจกคือตอนนี้ไอ้ปิมมันตื่นรู้แล้วมันก็เข้าใจความรู้สึกของคนเหล่านั่นแล้วต่อไปท่าเนี้ย มันจะไม่แลมันจะไม่ดูเท่
I'll give them a monster. If they think I'm a monster,
อีกต่อไปละแค่ใครเห็นเขา ก็จะมองว่าเราโบ
I'll give them a monster.
เฮ้ยไอ้นั่นมันโชว์ใหญ่เลยว่ามันมีปักธง7 วัน ไอ้คนดู ถ้าจะเอาเข้ามาขายเอาเข้ามาขายเลยไม่ว่าจะเป็นการแข่งอะไรก็ได้แบบที่ผ่านมาก็ได้แต่ไม่ใช่แบบนี้ ขายดีทิ้ง500วันนี้ปิมเล่นเกมไม่มีความสุขแล้วหงอยเป็นหมาแล้ววันนี้กูจะเข้าไปป่วนคนในแรงด้วยกูจะโยนเกมให้แต้มมึงล่วงเลยสมหน้าฮะ ไอ้พานไอ้ปิมมันพานอะไรเนี่ยดีเจชายหาดเอาก็ได้ในจังหวะที่อารมณ์ไม่ค่อยดีเนี่ยผมงอมอ่ะมาแลกไงมาดูดิ120 ใบอ่ะ อุดหนุน ปักธงกู ไอตอนแรกเราเห็นข่าวนะว่าเขาจะทำ X กับ Demon Slayer เราดีใจมากเพราะการ์ตูนเรื่องนี้เราก็ดูแต่มันทำอย่างนี้ เอ้ยปิมเสียใจกูยังไม่ได้กันเนี่ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย อ๋อได้แล้วปะเนี่ย อ๋อไม่ใช่ได้กางเกง สภาพได้แล้วนะคุณผู้ชมไอ้ปิมมันซึมว่ะขออนุญาตนะคลิปนี้ผมซึมนิดนึง
If they think I'm
ไม่มีกำลังใจไม่รู้จะทำอะไรต่อไปเลยคุณผู้ชมของใหม่ไม่มีเข้าเลยนะหรือมี อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อลดราคา เกือบตันแน่ ขออนุญาตซื้อเลยราคาถูกๆอย่างนี้ต้องคว้าเอาไว้ปกติปีไม่ค่อยซื้ออะไรถูกๆหรอกมันได้ของแพงตลอดอันนี้คืออะไรอ่ะหุ้ย เชี่ยเทพชาติยังไม่มีด้วยซื้อแค่119ซื้อไปเถอะคนดูบอกต้องคิดมากไม่มีของแล้วอ่ะคุณผู้ชมมีแค่นี้เขาน่าจะเตรียมกิจกรรมเพื่อรอรับกับการ collab Demon Slayer นั่นแหละนะครับโคตรงอม แม่งต่อไปปักธงกูก็จะไม่แลละ แล้ววันนี้กูโยนเต็มที่กูพร้อมจะโยนให้คนใน rank ร้องไห้เลยฮะ กูโดนกระทำจากเกมกูจะมาลงกับคนใน rank แค่ละ
Chosen one.
อุ้ย heroic ว่ะ heroic ว่ะคุณผู้ชมว่าไงอะสวัสดีครับเพื่อนร่วมทีมครับผมเต็มที่นะครับสู้ๆนะครับเราต้องเก็บชัยชนะครั้งนี้ไปให้ได้นะครับเพื่อนๆ มีใครคุยเหมือนเดิม เราต้องปักธงไว้ก่อนครับเพราะว่าต่อไปนี้มันจะไม่แลแล้วคนดูมันจะแลแค่ตอนนี้แหละผมจะบอกให้พอกิจกรรมเข้าอ่ะมันก็หายแลอุ้ย มีแล้วเหรอ สวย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  ซ้ำซ้ำ
First blood.
สวยครับไอ้บิมซ้ำครับอุ้ยหนึ่งตัว อุ้ยโคโน่ ตึงจัดตึงจัด อุ้ยอีกตีน หลังอยู่หลัง
Double kill.
โอ้แม่งเหี้ยเหลี่ยม เหลี่ยมมันดีจัดเลยคุณผู้ชมเหลี่ยมมันดีจัดเลยตัวเดียวเพื่อนเอาได้ แต่ตายแล้วตายแล้วตายแล้วสวย การที่เรามีทีมดีเนี่ยเราไม่ต้องเก่งหรอกเราเกาะเราตะล่อมเข้าไปเรื่อยๆนั่นคือแผนของเรา <laughs> ยังไงช่วยแบกผมด้วยนะครับในทีมฮัฟฟู
ที่ปักธงแดง
ปักก่อนเดี๋ยวมันจะไม่แลแล้วกูต้องรีบปักตอนนี้กูจะบอกให้อีกแป๊บเดียวอ่ะคนก็จะมีกันเกลื่อนเขาปักกันสนามความแลมันก็จะหายไปจริงๆนะตอนนี้กูไม่ได้มีความรู้สึกภูมิใจกับปักธงละ อุ้ยอะไรอ่ะ ใครเป่าไม้แล้วเฮ้ย <laughs> เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับ เพื่อน อุ้ยเพื่อนสวยครับอุ้ยอุ้ยว้าวว้าว ใจเย็นน้องใจเย็นน้องชายไอ้เป็นวิ่งชาร์จ ไปครับ โอ้ยังไม่ทำอะไรเลยน้อง ขนมขบเคี้ยวพี่จะบอกอุ้ย มาดิ
First blood.
สวยครับสวยสวยเราทำดีครับ ล่วงครับ ว้าวโคตรคมไอ้เป็นแม่โคตรคมแม่โคตรเสือร้าย
คิวกูดาว
<laughs> โอ้เจ็บโอ้เจ็บเจ็บเจ็บครับเจ็บครับโอ้เจ็บจัดเลยคุณผู้ชมเจ็บจัดเลย อยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง สวยหลัง อุ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยมาหลังแม่งมาหลังแม่งมาหลังเพื่อนอ๋อเด็กมันมาหลัง หลังแตกเอ้ยโดนเขาหลัง น้องต่อยเขาดิ เอาด
Double kill.
ิ นี่กาโชว์ออกคลิปเลยนะไอ้หนุ่มลงแรงอะมันตึงอะผมจะบอกคุณนะแต่ช่วงนี้ไม่มีของมาใหม่เลยนะคุณผู้ชมนะคือไม่มีเลยอะหรือมันมีของเข้าแต่เรามีหมดแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยอย่างนี้ The Hunt Shop ก็จะเงียบๆเหงาๆใครที่สนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเติมเกมมือถือเกมอื่นๆ add ไลน์ไปเลย The Hunt Shop พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับแล้วมาแล้วไงกูมีเพื่อนร่วมทีมเป็นจัสตินบีเบอร์ฮะ เอาหน่อย ไหนดูดิว่า rank ตึงมา อันนี้คือ rank อะไรอะที่เขียนว่า5 Booyah นี่คืออะไรนี่คืออะไรไม่รู้ rank ไม่รู้ rank แต่ฝั่งเรามี heroic 2คนได้อยู่ ขออนุญาตไม่คุยกับเพื่อนร่วมทีมครับเน้นตึง ยังไม่มาครับยังไม่มา ยังไม่มาครับน่าจะมาจากด้านในปะอุ้ย โอ้โหแม่งเอาผมสุดเลย อุ้ยมันบุกมันบุกอุ้ยมันบุกสุดเลย ซ้ำก่อนซ้ำก่อนครับ
First blood.
ซ้ำครับขออนุญาตปั๊มยาก่อนครับขออนุญาตปั๊มยาก่อนตอนนี้เราโดน เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Triple kill.
มันโถมโคตรหนักคุณผู้ชมผมปั๊มยาอยู่แล้วทำไมมันปั๊มยาช้าจังวะ ไอ้นี่แม่งตึงนะไอ้นี่แม่งตึงนะ เฮ้ย โอ้โห
Double kill.
แม่งไม่กดแม่งไม่กดกลัวส้นตีนด้วยฮะเราเจอของจริงเขาให้แล้วไงปิมเมื่อกี้มันติดเล่นไงแต่ตอนนี้เด็กมันเอาจริงแล้วเด้อเฮ้ยเอาหน่อยเว้ยเพื่อนๆเฮ้ยอย่าให้อายเขาดิเสียหมด โอ้โหไม่ทันโหเขาบุกแบบบุกโถมเลยอะสองตัวด้านบนด้านล่างเพียบเลยคือไอ้พวกเนี้ยเล่นบุกโถมครับเราต้องใช้แบบปืนที่มันปืนระยะใกล้หน่อยอะ
Blood.
เพราะว่ามันบุกโถมตลอดเลยเว้ย
Double kill.
แล้วมันเหมือนรู้เลยว่าคนในทีมเราอยู่ไหนกันบ้างอะเชี่ยเกินเก่งเกินไปเปล่าอะไรกับข้าวเนี่ยเฮ้ย เอาพวกเราเนี่ยแม่งเฮ้ยกูยิงตั้งนานนะไอ้บ้าโอ้ย เวรกรรมเวรกรรมเวรกรรม โอ้ย
Double kill.
กูยิงพวกเดียวกันเองกูไม่เห็นชื่อโอ้ยมึงล้างอะไรเนี่ยโอ้มันเก่งเกินคุณผู้ชมคุณจะปีศาจอะไรก็ไม่รู้โอ้ยอันนี้สู้ไม่ได้เลยสู้ไม่ได้แม้แต่นิดเดียว ผมว่ามันมาด้วยกันเนี่ยไม่เกี่ยมันคุยกันมันบอกกันเฮ้ยเดี๋ยวเราบุกตรงนี้เดี๋ยวเราบุกตรงนี้เชื่อไหมเราเลยแพ้เพราะทีมเราไม่มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไงกลับมาใช้ไมค์แล้วสินะเวลากูเปิดไมค์ก็ขออนุญาตคุยกับกูด้วยนะถ้าเราไม่สื่อสารกันนะเราสู้ใครไม่ได้ Free Fire มันคือเกมสื่อสารแล้วเมื่อกี้กูยิงเพื่อนทำไม ผมมองไม่เห็นชื่อผมจะซ้ำไงเมื่อกี้เจอไอ้บูญาตโอ้โห เราเจอแรงอะไรอีกแล้วคุณผู้ชม ทีมแบกกูด้วย โอ้ทีมเราไปก่อนแล้วหนึ่งครับ โอ้ยแม่งไม่ตายเชี่ยเอ้ยแม่งยิงเข้าหัวแตกเลยเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนสวยมากผมต้องรีบไปช่วยเพื่อน อุ้ย โอ้ยโอ้โห
Triple kill.
ว้าวโอ้ยผมเป็นประโยชน์ผมเป็นประโยชน์กับทีมฮะ ไม่มีใครคุยก็ไม่คุยเราหาไปกับทีมครับ
First blood.
ใจเย็นนะใจเย็นนะทีม เอาอันนี้คือศพป่ะอันนี้คือศพป่ะ ไปครับไปครับช่วยทีมครับเอาหมดแล้วเหรอหมด
Double kill.
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ เฮ้ยยังไม่ทำยังไม่ทำอะไรเลยทีมยัง
Double kill.
ไม่ได้ทำอะไรเลยยังไม่ทำอะไรเลยฮะ ไอ้น้อง อยู่ตรงไหนอะยังไม่เจอเลยครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยด้านบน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 แย่แล้วครับ
First blood.
มันไกลครับมันไกลมากครับ คือผมแบบผมยืนแช่ไม่ได้คุณผู้ชมถ้าผมยืนแช่ผมมีโอกาส ชิบหายแล้วครับวงบีบ วงบีบครับ อุ้ย เชี่ยโดนบล็อก skill ครับ อุ้ยอุ้ยแม่งวิ่งผมไม่ใช้ skill กันแบบเก่งมากอะคุณผู้ชม ผมโดนบล็อกไม่ให้ใช้ skill ตอนนี้ แม่งโคตรตึง โอ้โหเข้าหัวอุ้ยเข้าหัวอุ้ยโอ้โหแม่งโคตรตึงตึงจัดผมช่วยอะไรทีมแบบได้น้อยมากเลยตอนนี้ดูดิเหี้ย
Triple kill.
damage ผม400อ่ะคุณผู้ชม ผมโคตรไม่เหมาะกับการอยู่ในทีมนี้ อุ้ยวิ่ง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 เพื่อนไปเราตาม
First blood.
อุ้ยเพื่อนเอาหมด แล้วปิมเอาเอง โอ้โหแม่งเข้าหัวโอ้โหเกือบตายโอ้โหมึงเกินไปเปล่าโอ้โหระเบิดโอ้โหอะไรครับเนี่ยช่วยด้วยครับ help me help me ช่วยเขาด้วยเตงมันเก่งมากมันโหดไปอ่ะช่วยเขาด้วยแต่ มันมามันมาเพื่อนมันมาโอ้ยมันมาโอ้ยเพื่อนไหวไหมเพื่อนไหวโอ้ยเพื่อนไม่ไหวอะมันเก่งเกินคนดูโอ้ยสู้ไม่ได้
Double kill.
เครียดเดี๋ยวผมตามไปสมทบกับเพื่อนครับโอ้โหเราไปก่อนแล้วหนึ่งตัวเพื่อนเรานะครับมันมาจากด้านหลังคุณผู้ชม โอ้โหอย่างนี้อันตรายครับ อย่างนี้วงจะบีบเราเรื่อยๆเราต้องออกครับอย่างนี้เราจะโดนบังคับออก อุ้ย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 มันมาเหรอ มันมาจากทางไหนอุ้ยอุ้ยวงบีบ โอ้โหระเบิด ระเบิด ระเบิดครับ
First blood.
โอ้โหระเบิดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหไอ้เหี้ยใครจะไปเล่นกับมึงได้วะคือทีมเราเล่นลับลึกเกินไปคุณผู้ชมพอเราไม่ออกเนี่ยแล้ววงมันบีบเนี่ยทำให้เราคือเสียตำแหน่งและ position ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องกึ่งกึ่งลุกหน่อยว่ะโอ้โหแล้วแบบเชี่ยมันเกินไปอ่ะไอ้พวกนี้มันปีศาจครับไอ้ฝั่งตรงข้ามมาจำชื่อมันไว้นะเชี่ยแต่ละคนดูดิมันชื่อกูโปด้วยผมว่ามันโปเชื่อผมปะล่ะ กูผ่านแล้วนะกูผ่านแล้วตามเพื่อนตามเพื่อนเหมือนเดิมมันสู้ไม่ได้เลยอุ้ย อุ้ยอุ้ยผมได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยจากไหนอะยังไม่ทันเล่นเลยอะ2-2อุ้ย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  เอาได้เพื่อนอุ้ย เหลือ1-1 snipe snipe
ไปตรงนั้น
snipe ยังไง snipe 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 อุ้ย snipe ลง โอ้ โอ้
Double kill.
3-1 3-1มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วไงมันชุบกันขึ้นมาหมดเลยน็อตเอ็กน้อง น้องไม่ไหวหรอกโอ้โหแม่งเล่นโคตรเก่งเลยดูดิฝั่งเราก็เก่งนะแต่มีกูที่ถ่วงอยู่คนเดียวอ่ะ
Triple kill.
น้องทำดีแล้วแต่แบบพี่ขอโทษพี่มันเป็นตัวถ่วงพี่มันแย่พี่ทำให้น้องๆแรงตกพี่ขอโทษโอ้โห damage 500ไอ้เหี้ยโอ้ผมไม่อยากเล่นแล้วเกมพักเลย Free Fire เจอกันอีกทีตอน collab เลย Demon Slayer ว่ากัน ช่วงนี้พักเลยครับแตงโมแตงโมแตงโม ฝากด้วยกับ The Hunt Shop ใครที่สนใจเติมเกม Free Fire หรือว่าเติมเกมมือถือเกมอื่นๆ add ไลน์ไปเลยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ